รู้หรือไม่ มะเร็งเต้านม ภัยเงียบที่คุกคามผู้หญิงไทย แต่นี่ไม่ใช่ข่าวร้ายเสมอไปเพราะเรามีวิธีรับมือ เมื่อวันที่ 25 ตุลาคม 2025 ที่ภูเก็ตได้มีการจัดกิจกรรมดีๆ ที่ชื่อว่า LetsBeatBreastCancer โดยองค์กรไม่แสวงหาผลกำไร Physicians Committee for Responsible Medicine PCRM จากสหรัฐอเมริกา ซึ่งเป็นเครือข่ายของแพทย์กว่า 17,000 คนมารวมตัวกันเพื่อรณรงค์ให้ความรู้เกี่ยวกับการป้องกันมะเร็งเต้านม อย่าลืมว่าคุณสามารถหาข้อมูลเพิ่มเติมได้จากแหล่งข้อมูลต่างๆ กิจกรรมครั้งนี้จัดขึ้นที่เดอะฟาร์มแอททรีวันเดอร์ภายในงานตลาดชุมชนยอดนิยมโลชั่นรูฟส์บรรยากาศเต็มไปด้วยความสนุกสนานมีการแสดงกลองและระบำไทยสร้างสีสันเพื่อดึงดูดผู้เข้าร่วมงานให้หันมาใส่ใจสุขภาพมากขึ้น ทำไมเรื่องนี้ถึงสำคัญ เพราะมะเร็งเต้านมยังคงเป็นมะเร็งที่พบบ่อยที่สุดในผู้หญิงไทยข้อมูลจากกรมการแพทย์ระบุว่ามีผู้ป่วยรายใหม่กว่า 20,000 รายต่อปี และที่น่าตกใจคือมีผู้เสียชีวิตถึง 8,266 รายในปี 2020 คิดเป็น 14.6% ของผู้เสียชีวิตจากโรคมะเร็งในผู้หญิงทั้งหมด แต่ไม่ต้องกังวลไป เพราะการตรวจพบมะเร็งเต้านมในระยะเริ่มต้นมีบทบาทสำคัญในการเพิ่มโอกาสรอดชีวิตข้อมูลจากโรงพยาบาลกรุงเทพชี้ว่าหากตรวจพบตั้งแต่ระยะแรกโอกาสรอดชีวิตสูงถึง 95% เลยทีเดียว แล้วเราจะป้องกันได้อย่างไร PCRM แนะนำแนวทางง่ายๆ 4 ข้อหลักๆ ที่ได้รับการพิสูจน์แล้วว่าได้ผล กินพืชเป็นหลัก เน้นผักผลไม้และธัญพืชไม่ขัดสี ลองนึกภาพอาหารจานสีรุ้งที่เต็มไปด้วยสารอาหาร ออกกำลังกายสม่ำเสมอ อย่างน้อยสัปดาห์ละ 150 นาที เดินวิ่งว่ายน้ำเต้นแอโรบิก เลือกกิจกรรมที่คุณชอบ จำกัดแอลกอฮอล์ รู้ไหมว่าแอลกอฮอล์เป็นปัจจัยเสี่ยงอย่างหนึ่ง ควบคุมน้ำหนัก ด้วยโภชนาการที่สมดุลและการใช้ชีวิตอย่างกระฉับกระเฉง กินดีอยู่ดีสุขภาพดี คุณมิเชลวิสเลอร์ผู้จัดงานกล่าวว่า กลยุทธ์การป้องกันทั้ง 4 ข้อนี้มีพลังอย่างยิ่ง โดยเมื่อเดือนมิถุนายนที่ผ่านมาสมาคมการแพทย์อเมริกัน American Medical Association ได้รับรองแนวทางนี้อย่างเป็นทางการ แต่เดี๋ยวก่อน นี่คือสิ่งที่น่าสนใจ ปัจจุบันมีการจัดกิจกรรมรณรงค์มะเร็งเต้านมกว่า 70 แห่งทั่วโลก และกิจกรรม LetsBeatBreastCancer ที่ภูเก็ตก็กลับมาจัดเป็นปีที่ 2 ติดต่อกันแล้ว กิจกรรมนี้ไม่ใช่แค่การให้ความรู้แต่ยังเป็นการสร้างแรงบันดาลใจให้ผู้หญิงหันมาดูแลสุขภาพของตนเองผ่านการผสมผสานแนวทางสากลเข้ากับการมีส่วนร่วมของชุมชนในท้องถิ่นนี่คือจุดที่น่าคิด เราคิดว่าแนวทางเหล่านี้เพียงพอแล้วหรือไม่ หรือยังมีปัจจัยอื่นๆที่เราควรให้ความสำคัญอีก มาร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้เลย